สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ บอร์นมัธพบแมนซิตี้ ยกนิ้วเลย เป๊ปชมคู่แข่งเล่นดี สมควรโค่นเรือใบสีฟ้า โดยข่าวนี้ครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอมรับว่าทีมตนสู้คู่แข่งไม่ไหว โดยเฉพาะเรื่องพลังในการเล่นหลังจากที่ทัพเรือใบสีฟ้าออกไปแพ้บอร์นมัธมา หนึ่ง ประตูต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่สนามไวทาลิตี้สเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา บอร์นมัธครับขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ เก้า จากลูกยิงของอองตวนเซเมโยนะครับก่อนมาได้ลูกที่ สอง ช่วงกลางครึ่งหลังในนาทีที่ หกสิบสี่ จากเอวานิซอน และถึงแม้แมนซิตี้มาได้ประตูตีไข่แตกลูกโขกของยอสโก กวาดิโอนะครับนาทีที่ แปดสิบสอง แต่ก็ทำได้แค่นั้น ถือว่าเป็นการแพ้นัดแรกในพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลนี้ และถูกหยุดสถิติไร้พ่ายติดต่อกันในลีกไว้ที่ สามสิบสอง นัดครับ การประชัยนี้ทำให้แชมป์เก่ามี ยี่สิบสาม แต้มเท่าเดิม หลังลงแข่งไป สิบ นัด พร้อมถูกลิเวอร์พูลที่เปิดบ้านเชือดไบรตัน สองหนึ่ง แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงมีอยู่ ยี่สิบห้า แต้ม ผมขอแสดงความยินดีกับบอร์นมัธสำหรับชัยชนะนัดนี้ เราสู้และความเข้มข้นในการเล่นของพวกเขาไม่ไหว ทุกบอลยาวเราหยุดพวกเขาไม่ได้เลย เมื่อคุณไม่สามารถหยุดบอลไม่ให้ไปถึงเซเมโยหรือคนอื่นๆได้ มันทำให้เราจำเป็นต้องรับลึก เราพยายามเล่นตามเกมของเรา แต่ด้วยหลายๆเหตุผล พวกเขาทำได้ดีกว่า พวกเขาเล่นด้วยความดุดันทุกการปะทะ และบอลจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ พวกเขาทำได้ดีจริงๆ มันมีความเร็วด้วย ซึ่งเรื่องนี้เราสู้ไม่ไหว ผู้เล่นบางคนเราจับจังหวะการเล่นไม่ได้ เพราะด้วยปัญหาบาดเจ็บทำให้ไม่ค่อยได้ซ้อม อย่างในรายของไคล์วอลเกอร์พักไปนานราว สิบแปด หรือ สิบเก้า วัน และเพิ่งซ้อมแค่หนเดียวก่อนเกมวันนี้เองนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลาได้กล่าวไว้ฮะ ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ครับ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเราก็จำไว้ครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับ ดูบอลสดดูบอลฟรีนะครับ ตามกันมาได้เลย แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ